สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำผัดเผ็ดเนื้อใบกัญชานะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชม วิธีการทำแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ กันได้เลยนะครับ เรามาดูส่วนประกอบหลักๆของการทำผัดเผ็ดเนื้อใบกัญชากันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือเนื้อวัวนี่ผมใช้เป็นเนื้อส่วนน่องเขานะครับ ซึ่งมีเอ็นแทรกอยู่ตรงกลางก็จะเคี้ยวหนุบหนับดีนะครับ ถัดมาคือเป็นพริกแกงวันนี้ผมใช้พริกแกง2แบบก็คือเป็นแบบ คั่วกลิ้งกับพริกแกง ธรรมดานะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นใบกัญชานะครับ อันนี้เป็นใบกัญชาแห้งที่เขาทำมาสำหรับเป็น ชงเป็นน้ำชานะครับ ของยี่ห้อฟูชานะครับ นี่ก็ผลิตถูกต้องตามกฎหมายมีที่มาที่ไปนะครับ เป็นแบบออร์แกนิก ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมวิธีการทำกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มลงมือทำแล้วนะครับ โดยเอาเนื้อนะครับมารวนในกระทะ นะครับ ก็คือการ ต้มไปเรื่อยรวนนี้ให้เขา เนื้อเขาเปื่อยก่อนนะครับ ก่อนจะใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ ผมจะใส่ เหล้าลงไปนิดนึงครับ นะ เพื่อจะดับกลิ่นคาวก็ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิด กลิ่นหอมด้วยนะครับโอเคครับผมจะรวนไปเงี้ยน่าจะใช้เวลามาสัก ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเนื้อส่วน น่องเขาค่อนข้างเหนียวนะครับโอเคครับเดี๋ยว ครบชั่วโมงเรามาดูกันอีกทีนะครับ ถึงตอนนี้ผมก็ได้รวนเนื้อมาเป็นเวลาประมาณสัก 40 นาทีนะครับ ลองเช็คดูแล้วเนี่ย เนื้อก็ เริ่มจะนุ่มได้ที่แล้วครับ ก็จะเริ่มทำการ ปรุงต่อไปนะครับ ก็ผมจะใส่พริกแกงเลยนะครับ ครับก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับรวนต่อไปให้น้ำเขาแห้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมา ปรุงรสกันอีกทีนะครับ อันนี้น้ำก็งวดลงไปนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะ ใส่ ผงกัญชาลงไปนะครับ เป็นพระเอกของงานนี้ครับตัวกัญชาเนี่ย ในสมัยโบราณในบ้านเรานะก็คือเป็น สมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่ทำให้ รสชาติอาหารดีขึ้นก็เหมือนเป็น เปรียบเสมือนผงชูรสเป็นรสอูมามินะครับของอาหารเฉยๆนะครับ ถ้าเราใช้ไม่เป็นไม่ถูกต้องก็จะเกิดโทษได้เช่นใส่เยอะเกินไปเลยครับอันนี้เราใส่แค่ปรุงรสให้เกิดความเป็น อูมามินะนิดหน่อยก็ อร่อยแล้วนะครับ ก็การปรุงรสก็จะใช้แค่น้ำปลาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเครื่องแกงเรามีรสชาติดีอยู่แล้วนะครับ ผัดเผ็ดต้องได้น้ำปลาก็ไปเพิ่มความหอมให้เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมรสชาติดูนะครับว่าจะได้ยัง อาจจะอีกสักนิดนะครับ ครับก็ผัดเผ็ดตัวนี้ผมจะไม่ใส่ผักเลยนะครับเป็นผัดเผ็ดแบบเครื่องแกงล้วนๆนะครับ เดี๋ยวจะผัดนี้ไปเรื่อยให้จน น้ำเขาแห้งเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่ผมผัดจนน้ำแห้งนะครับ ถึงตอนนี้ผมก็ผัดจนน้ำแห้งได้ที่นะครับก็จะ ตักเสร็จเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วก็ชิมผัดเผ็ดเนื้อใบกัญชากันเลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ ผัดเผ็ดเนื้อใบกัญชานะครับเดี๋ยวเรามาชิมดีกว่าแล้วหน้าตาก็เหมือนผัดเผ็ดเนื้อทั่วไปนะครับแต่ว่าความพิเศษคือผมใส่ ใบกัญชาแห้ง ลงไปด้วยนะครับ เนื้อชิ้นโตๆเลยนะครับแล้วก็ข้าว นะครับ <coughs> จะเริ่มที่ตัวเนื้อก่อนเนื้อที่ผมเคี่ยวมาประมาณสัก 40 นาทีก่อนที่จะผัดกับเครื่องแกงเนี่ยก็นุ่มดีนะครับเคี้ยวไปสบายมากเลยไม่มีปัญหา ส่วนรสชาติผัดเผ็ดก็ เผ็ดแบบกลมกล่อมไม่ได้โดดมากเพราะว่า เรามีตัวกัญชาเนี่ยเป็นอูมามิช่วยด้วยนะครับแล้วก็การเคี่ยวนานทำให้ ความหอมกลิ่นเนื้อเขาออกมาเนี่ยทำให้ มีความกลมกล่อมเกิดขึ้นในการทำเจ้าผัดเผ็ดเนื้อในวันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ออกมาอร่อยนะตามที่คาดหวังเอาไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิป ผัดเผ็ดเนื้อใบกัญชาไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝาก ทุกคนที่ติดตามนะครับช่วย กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนนะเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ดูกันนะครับเมนูเนื้อใหม่ๆที่ผมพยายามจะ สร้างสรรค์ออกมานะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ